ก่อนอื่นเลยนะสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับสวัสดี GG เทพคอนแล้วก็ในส่วนของ LF ด้วยนะครับผมกับคอนเทนต์ในวันนี้นะมันเป็นในส่วนของหลังเขาดูเมะใช่ไหม ตามชื่อ
เหลาเมะเหลาเมะ
เหลาเมะโอเคเป็นในส่วนของเหลาเมะนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเหลากันในส่วนของที่เราได้เกริ่นไปนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับคอนเทนต์ของ
เรา
umamusume นี่แต่ละคนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆหลังจากเปิด global มาเอาจริงๆผมเห็นเพื่อนผมเล่นคนนึงตั้งแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะผมไม่คิดว่าเกมนี้จะมาถึงจุดนี้ได้วะทำไมวะทำไมมันถึงมาจุดนี้ได้วะพอจะแบบอธิบายให้ผมเข้าใจหน่อยได้ไหมอันนี้ผมออกตัวก่อนอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นคนที่พอจะตามอยู่บ้างแต่ผมไม่ได้เล่นผมแค่อ่านผ่านๆอ่าน lore อ่านเนื้อหาต่างๆอะไรแบบเนี้ยพอจะ get ใช่ไหมแต่ผมแค่อยากรู้ว่าอะไรเป็น factor ที่ทำให้คนมันฮิตได้ขนาดนี้วะพอจะเกริ่นให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อ จะพูดได้จริงเหรอพี่
อ่า ก็ได้แหละมั้ง
มันมีอะไรไม่ได้วะคำถาม
อ่ามันคือมันคือการมันคือการ
ทำไม ทำไม เรากูนม้าหรือเราอะไร
การ การ
กูนม้าเหรอหรืออะไร
มันคือการพนันครับพี่มันคือการพนันครับพี่
นะ อ๋อมันคือแบบเรารู้สึกว่าเราอะดรีนาลีนใช่ไหม
พนัน อ่าใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันรู้สึกว่าเราแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ความแบบว่าเหมือนกับได้ตื่นเต้นได้รู้สึกเหมือนกับว่ามัน มีความเร้าใจ
ลุ้น
มันลุ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่า
อ่า ใช่ใช่
เขาบอกก็มีบางคนอัดอั้นตั้งแต่เซิร์ฟ
เสีย
JP แล้วนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจภาษา
อ่า
แล้วทาง LF อะครับทำไมถึงติดเกมนี้ฮะ
อืม
ต้องบอกว่าตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าจะเล่นเลย คือกระแสมันมาช่วงสัปดาห์แรกๆใช่ไหมแล้วกูไม่ได้เล่น
อ่า อ่าฮะ
มาเล่นตอนประมาณสักผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ เพราะว่าไอ้พวกฝรั่งอ่ะมันทำ
คอนเทนต์ใช่ไหม
พวกพากย์กัน
อ่าเห็นอยู่
แล้วกูแบบ หุ้ยแม่งพากย์แข่งม้าว่ะ แล้วมันจะอะไรขนาดนั้นวะ แล้วแบบโอเค ผมไม่ได้ชอบคนพวกแบบสไตล์ไอดอลขนาดนั้น คือโอเคอาจจะตามไอดอลนะ แต่เราไม่ได้ชอบแบบไอดอลจ๋าๆ แล้วไอ้เกมม้าเนี่ยมันคือลูกผสมระหว่างปั้นฝึกม้าใช่ไหมกับไอดอลแล้วกูแบบ
อืม
เชี่ยมันจะชอบได้ไงวะ แต่คือช่วงเนี้ยกูเป็นประเภทแบบว่าต้องลองไง สงสัยอะไรต้องลอง
อืม อืมอืม
ก็เลยเข้ามาลอง
อ่า
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนแรกๆก็คิดแบบ fetish ม้า มันไม่ใช่สาวหูแมวซะหน่อยใช่ไหม
อ่าใช่
เราจะไปชอบ fetish ม้าได้ไงวะ แต่ปรากฏว่าเกมมันลึกครับ ถ้าส่วนตัวที่ผมชอบเกมเลยเนี่ย คือ gameplay มันลึกมาก หลายๆคนมองผิวเผิน หรือว่าตัดสินจากภายนอกเนี่ย ผมให้เลยทั้งเกมและอนิเมะจะคิดว่ามันแบบ มันดูกูล มันดูแบบ
อือฮึ
ก็เกมอนิเมะ waifu ทั่วไปป่าวะ แบบไม่น่าจะน่าสนใจอะไร แต่ถ้าเป็นเกมเนี่ย คือปรากฏว่าในเกมมันค่อนข้างที่จะลึกมาก มันมีแผนการ มันมี strategy ที่ลึก ถ้าคุณจริงจังและ hardcore กับมันนะ แต่ถ้าคุณเล่นแบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรก็เหมือนกับเล่นแบบฮิวใจตัวเองไปวันๆนั่นแหละ แต่ถ้าเราเล่นแบบว่าจริงจังอ่ะ คือมันลึกมาก
คือผมได้ยิน
รายละเอียดของ ของเขาเรียกอะไร การปั้นม้ารายละเอียดของสนามแข่ง
ของ อ่าใช่ มันมีผลมีอะไรเยอะใช่มันลึกมากคือเป็นเกมที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเกมที่เล่นง่ายมีการบิวให้ดูเหมือนว่าเอ้ย
มันลึก
น่ารักง่ายๆแค่เปิดกาชาแล้วก็เอาไปฟาร์มม้ามาฝึกแล้วก็ลงแข่งแล้วก็จบอะไรอย่างนี้แต่ว่าช่วงเนี้ยที่ผมอยู่ใน Discord กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมมักจะได้ยินเสียงคนที่เล่นเกมเนี่ยมักจะใช้คำว่ากรีดร้องได้ไหม กรีดร้องว่า
โหยหวน
เอ้ยการ์ดกูไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้ม้าที่อยากได้ไม่ออกหรืออะไรแบบนี้หรือว่ายากหรือบางทีเขาบอกว่าเขาปั้นม้าแบบ stamina stat อะไรของเขาเขาบอกว่า max ทุกอย่างเลย แต่แพ้เขาบอกเขาจิตใจแหลกสลาย
มันก็เกี่ยวกับเรื่อง RNG ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่า
อ่า
รายละเอียดของการปั้นมันลึกจริงๆก็ถ้าแบบ
มันมีผลด้วยใช่ไหมเรื่องพวกนี้
ใครได้อยู่ มีผลเรื่อง RNG
อืม แล้วทาง
แต่เราก็มีหน้าที่แบบเขาเรียกไงอะเรามีหน้าที่ทำตัวเองให้แบบพร้อมที่สุดแล้วกัน
อืมอืม แล้วทาง GG ครับ
เพื่อจะลดโอกาสแพ้
GG อะ
ครับ
มีอะไรอยากพูดถึงเกมม้าไหมฮะ
ทราบผมไม่รู้หรอกว่าอะไรที่ทำให้เกมม้าดังแต่เหตุผลที่ทำให้ผมติดอะมีแน่นอนนะฮะ ผมอะรู้สึกว่าการที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งชอบม้าหรือว่า เขาเรียกว่าติดไอเกมเนี่ยมันมาจากการที่เราอะอยากให้คนคนหนึ่งไปถึงฝั่งฝันหรือคนอื่นอาจจะเล่นด้วยเป้าหมายอื่นก็ได้แต่สำหรับผมอะคือ
อืม
การที่ทำให้ตัวละครที่เราชอบอะไปถึงฝั่งฝัน
อืม
นะครับแบบว่าผมอะไม่ได้ปั้นม้าเพื่อที่จะไปแข่งคนอื่นขนาดนั้นเพราะว่าการ์ดผมตัวละครผมไม่ค่อยมีแต่ว่าผมมาชอบน้องไลท์ชาวเวอร์มากๆแล้วผมมาเล่นน้องไลท์ชาวเวอร์ปั้นไปประมาณ40รอบมั้ง
อ่า
ไอที่ ตามประวัติอะแล้วก็ปั้นผ่านบ้างไม่ปั้นปั้นไม่ผ่านบ้าง ซึ่งผมอะอยากให้น้องเขาอะได้แฟนถึง200,000 แล้วก็ ได้ เขาเรียกว่าไอ้ถึงชนะอาริมาคิเนนแล้วก็ชนะ URA อะไรก็ตามแต่ที่มันมีอยู่ในเกม
อืม
นั่นแหละคือแรงผลักดันที่ทำให้ผมอะชอบเล่นเกมนี้ ผมอยากจะให้น้องไอชาวเวอร์ไปถึงฝั่งฝัน
ก็คือมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเขาใช้คำว่าเหมือนมีฝันร่วมกันถูกต้องไหมกับการทำให้
นะครับ แล้วก็อยาก
ตัวที่เรารักตัวที่เราเชียร์มันประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ใช่ไหม feel นั้น
ใช่มันอารมณ์ประมาณนั้นครับนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมเล่นเกมนี้
อืม อืม โอเค
อารมณ์ประมาณนั้น
อืม
ครับผมอ่ะก็ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วเนาะอย่างที่บอกนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมาด้วยเรื่องของภาพอย่างที่บอกแต่คนอาจจะมาเรื่องของความเป็นกราฟิกเกมบางคนอาจจะมาเพราะว่าระบบเกมมันเล่นยากมันมีความสนุกมันท้าทายอะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยเอาจริงๆอ่ะตอนแรกผมก็ไม่สนใจนะเว้ยเกมม้าแต่ว่าคือมันจะมีเกมเกมหนึ่งเว้ยอันนี้ผมขออนุญาตเล่านิดนึงแล้วกันคือมันเป็นเกม
ครับผม
สไตล์คล้ายๆสาวม้าเลยเว้ยแต่ว่ามันไม่ใช่สาวม้ามันเป็นเกมพัฒนานักมวยปั้ม แต่เล่นเหมือนสาวม้าเลยนะคุณจะเปิดการ์ดได้การ์ดนักมวยปล้ำมาแล้วคุณก็ต้องเอาเขาไปฝึกฝนแล้วก็กด ลงไปแข่งอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันเลยระบบการเล่นเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนจากธีมจากสาวม้าเป็นนักมวยปล้ำแค่นั้นเองนักมวยปล้ำญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยพอจะ get อยู่ว่าทำไมคนถึงชอบมันมีอยู่มันเป็นเกมของ
อ๋อ
New Japan Pro Wrestling อะนะครับถ้าเกิดใครเคยเล่นก็ลองพิมพ์มาคุยกันได้อ่ะ
อ่ะ
เราจะไม่นอกประเด็นไปมากกว่านี้เราจะขอเข้าประเด็นกันเลยอย่างที่บอกนะครับการที่เราจะเริ่มดูม้ากันเนี่ยอย่างที่บอกนะเล่นเกมก็เข้าใจได้ แต่ เราจะอยากอินกว่านี้ยังไงเพราะเคยมีคนถามผมว่าเฮ้ย ผมอยากเล่นแต่ผมไม่ค่อย get ผมอยากเข้าใจถึงตัวละครอินบางคนที่รู้จักตอนนี้อาจจะเอาแค่ดังๆก็จะมีแค่ตัวฮารุใช่ไหมหรืออาจจะโกชิปหรืออะไรแบบเนี้ยที่เป็นตัวที่ม้าดังอ่ะแต่ว่า
อืม
อืม
แล้วตัวอื่นๆผมอยากไปอินตัวอื่นผมอยากอ่าน lore แต่บางคนบอกโอ้ผมขี้เกียจไปนั่งดู คอนเทนต์อ่านตัวหนังสือเป็นเยอะๆ ผมต้องเริ่มดูอนิเมะยังไงบางคนดูไปแล้วก็ยังงงว่าไทม์ไลน์เป็นยังไงก็มีเหมือนกันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ How to do มานั่นเองนะครับผมเย่ปรบมือ